เม่ทรงค่าไม่สทรงปีปี่น้องๆ้องกเอ้กโอ้เสพผัปั่นแห้งกูก็กูโกนกูดีกูตางกูหวานกูเมืองตมมตางเสงค่ะเนาะเอา่ะเมื่อในก่เป็นวันที่หนึ่งเลื่อนทนที่หนึ่งปีสองเหงา้าสองค่ะได้ตอนในเด็กอ่อนปีปีน้องๆเฮ้าขามาถ่อมด้วยข่าวง้าโหในค่ะในเดกกอเดลวาเป็นข่าวเงาอันลีมองใจในค่ะอ๋อเจ้าปู่ที่เจ้ากรรมท่านว่าใหญ่ อายุยาวเลยว่างขันธาลู่หลอนกว่ายาวเจ้าปูท่ที่วิจิตะธรรมโวอายุหนึ่งปากปลายสีป่ปีเจ้ากรรมฐานอันสังขาราหานผูกกวนตั้งหนำยุ่มยำเกหลีนั่นเลยตั้มว่างขันธาลู่หลอนเซิงกามสุดมนกว่าเมื่อวันที่สาิบเอ็ดเลื่อนทวนที่สิบสอง ปีสองเห็น้าวเอสวันปีเซสงเมื่อข้าวยำไววันสองโมงปลายชาวหามณนีดตีย้องกรรมาทานวัดธรรมโวเอิ่งเมืองหน้าจเจวิงเกงเหลาเจดอนเกงใหม่เมืองไทยเจ้าคู่หวาโคงอันเป็นลุงน้องปองปายเจ้าปูทีลานเดียจุ้มเงาห่างเสีงใต้ว่า เจ้าปู่อําไลยมีย่อกาตั้งเป็นกึกกตสังจอมรวยอายุใหญ่เท่ามาอําพ่องหรือไหลสังขาราต่าแหล่ล่ว่างขันทารับตาลึมเมืองกว่าเป็ดกัดกดเยนเ็ยนๆก้วยในียว่มันเจ้าลาดว่าเจ้าปู่เฮาคาอําไลยมีตั้งเป็นจับตอีสังเตเลยว่าย่อกาเท่าก้วยออ เป็นตามโมด,ด้วยอําหันสังตั้งสองตั้งสองคอนในแดไลหนึ่งปียาวอําซุง้งออจากอาหาราไล่ในมีหมอสิาวันยาวเอาแห้งอุ่นยบยอมลงสีเสียงกว่าล้อยๆอยกวยจึงนั้นออปังจากปะนาเตจัดจึ่งหือในนั่นแดดก็ปองการวัดไปไ่อุปโอตึงป่างสัง ตึกใส่ไวในกล่อมเกีียวหมาดไวก้อยอ่อหวาจังหนังไหนมันเจ้าสืบลาเทียงว่าเจ้าปู่ที่ไในหออตะลาเกี่ยวเลยลองอนัตตากว่าหออตะลาตีเมืองไต้เมืองไทยกูดีเปิดอองตีกมรท่านอะไรดีเฮดไทยตะกาไไรไทยตะกาใไ้ไลคู่หันถึงทําตะลาลองอันอ่าอุปเปิงพองงาไลโตเจ้าเก่าไหนนั่นแหละ ยินเสลายเตๆในยา้าเจ้าปู่ที่วิจิตธรรมโมอันก้นไทยเขาโคดจากว่าหลวงพ่อที่วิจิตธรรมโมในนั้นจากที่ดีเกิดมันเจ้าเป็นติวานไฮแสงเอึงหินแห่เจวิ่งเมืองหนองเมืองใตป่ปอจานมั่นเจ้าเลยนุงสั่งเหฮนหลีเฮนลายติวัดว่า ใหญ่มากเนจึงทากสีเฮจเลโฮลิกกำนํำหูจากว่าเจเลทีแต่นาเฮนทั้งนางจิงสีมีลุกล่างคมกันสองก่อไว้นันยาวเข้ามาอยู่ในการลุกพื้นในตับสึกใด SURA เตรียมลิกเตรียมไล่ในปรับจึงแล้วจ,จ้เจอปลายคำว่าเซลลวลันเทินอีกพา จื้อปลายกำเทียงละลายอันไหวเสีการวานการเมืองเลียกลายอายุใหญ่เท่าม่านหนจึงขึ้นไหวยนําค่ะขึ้นไหวพาเลืงสางการเข้าทําการศาสนาค้นหาตลาทูแมทแต่ดังย่องกรรมฐา,านตีธรรมโมเจอเวงเกงเหลาหิ้มแหลนลินเมืองไต้ไลมาข้าวตั้งซาวเจอปีเตรียมออกปับลิีผืนลาย เกี่ยวกับเลยลองทำธรรมาป้าเจ็มภาษาไทยแลภาษาใต้หล,หลายปาบกูปีปีมีสังาย่อกี่อีกดังก้นเฮินแหละลูกเฮียนกวนไทยกกนใ้เขามานางกรรมาทานแก่ยงกรรมตาดีทรมมันเจา้ามีหมอกจำหนึ่งปากเลอเเสั่นมันเจ้ากว่าฮอตลากูตโกูตังเจ็มเมืองไทยเมืองใต้ อ่อนโคเปิดผุยไหว้เทียงก,ยงกล้งกรรมฐานในเมืองไทยตั้งเมืองไต้มีหมอกเจ็ดถึงแปดเกลงในายา่ออ้าค้าข่าวเงาอันนี้กเดีเลยว่าเ,เป็นอันยืนมองใจจ้อมแต้ในคะ่ะออข้อมูลอันไหนเลยปึงอีกเอามาที่หองการข่าวเงาหางแสงใต้คะ่ะอ่อไม่สงกูก็ค่ะ